ครับผมสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็มาพบกับทีมงานทวีทรัพย์บาดาลเช่นเคยครับ อ่าวันนี้ทีมงานเราได้มีโอกาส เข้ามาทำการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อ ถวายน้ำให้กับวัดศรีนนเรืองครับผมบ้านทุ่งกว้างพัฒนา ตำบลนาไหมอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับผม บ่อนี้เราเจาะเป็นท่อหกนิ้วครับผมเพื่อถวายวัดครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันดีครับผม ก่อนหยุดสงกรานต์ ทีมงานขอเจาะน้ำบาดาลถวายวัดเพื่อทำบุญ เพื่อเป็นบุญกุศล ให้กับทีมงานของเราครับ ลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดที่จองคิวไว้ก็ขอเป็นคิวหลังสงกรานต์ครับผม เจาะน้ำถวายวัดเสร็จแล้วก็จะเป็น หยุดสงกรานต์ครับผมทีมงานจะได้หยุดสงกรานต์วันที่สิบสองถึงวันที่สิบหก เริ่มงานวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ครับผมตอนนี้ทางทีมงานเราก็ เจาะเจอน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เจอตาน้ำอยู่ที่ยี่สิบสี่เมตรครับ เจาะถวายวัดถึงจะเป็นการเจาะการกุศลหรือเจาะถวายวัดเราก็จะทำความลึก ให้ได้ลึก เหมือนที่เราเคยเจาะทุกๆบ่อครับผม เราก็จะเจาะไปที่ อย่างน้อยเจ็ดสิบเมตรครับ เพื่อให้ใช้ได้ตลอดทั้งปี ครับผม อ่าตอนนี้ น้ำก็ได้ประมาณ ห้าถึงหก คิวแล้วครับ ทางทีมงานเราก็กำลังทำการเจาะต่อ อ่าบ่อนี้เราจะเจาะเป็น หกนิ้วแล้วครับ ติดตั้งด้วยชุดโซลาร์เซลล์ สามแผง เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม น้ำสวยงามมากครับ เจาะถวายวัด อ่าเดี๋ยวรอ ทีมงานติดตั้งแผงเข้ามาติดตั้งครับผม อ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม ที่ เฟซบุ๊ก ช่างโจรับเจาะบาดาล หรือจะเป็นเพจทวีทรัพย์บาดาล by ช่างโจครับผม หรือจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ครับผม ก็ทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่าก็จะเหลือขั้นตอนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับผม ขอบคุณทีมงานร้านคำพันธ์ครับผมบ้านดุงโซลาร์เซลล์ครับผม ที่ ร่วม ทำบุญกับเราในครั้งนี้ครับผม อ่านี่ชายเดียวครับ มือขวามือเอกร้านคำพันธ์ครับผม เรา จะติดตั้งเป็น ชุดเจาะ หกนิ้วกับ โซลาร์เซลล์ชุดสามแผงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับผม พามาชมครับผม ร้านคำพันธ์ บ้านดุงโซลาร์เซลล์ครับผม อุปกรณ์ชุดติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ขอบคุณทีมงาน ทุกๆท่านครับผมที่ ได้มีส่วนร่วม ในการ เจาะน้ำบาดาล ถวายวัด ศรีโนนเรืองบ้านทุ่งกว้างพัฒนาตำบลนาไหมอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับผม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงครับผม มั่งคั่งมั่งมี กิจการเจริญรุ่งเรืองครับผม อ่า รถเจาะจากทีมงานทวีทรัพย์บาดาล ช่างโจครับผม อันนี้จะเป็นชุดโซลาร์เซลล์จากร้านคำพันธ์ครับบ้านดุงโซลาร์เซลล์ ที่เข้าร่วม ในการทำบุญกับเราครั้งนี้ครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับ อ่าและยังมีทีมงานอีกหลากหลาย อ่า ที่ได้โอนเข้าสมทบในการทำบุญครั้งนี้ครับผม ขอบคุณ ทุกๆท่านอนุโมทนา บุญด้วยครับผม อันนี้บุญกุศลครั้งนี้ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมทุกๆท่านครับผม ขอบคุณครับ